คลิปนี้มาชวนทุกคนเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นที่เราจะได้ยินบ่อยในภาษาพูดในบทสนทนานะคะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะฟังเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งไปให้เพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะได้พูดฟิตฟอร์ไฟพูดภาษาญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นได้เก็ตเร็วขึ้น โอเค มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ กลุ่มคำแรกนะคะก็คือคำที่คนญี่ปุ่นเขาจะพูดเนี่ยเป็นการลดทอนเสียง ลองสังเกตนึกตามนะ ฟังแล้วก็คิดนึกตามคำว่าところแปลว่าสถานที่ แต่ในภาษาพูดเขาจะพูดว่าโตโกะแน่แล้วถ้าอีกคำมีอีกหลายๆคำนะคะ ส่วนคำว่าแต่ว่าหรือแต่นะคะ ภาษาเขียนนะเราก็จะได้เห็นคำว่าけれどもแต่ถ้าในภาษาพูดจะลดสั้นลงมาเหลือเคโดถัดมาค่ะคำว่าวาตาชิแปลว่าฉัน แต่ถ้าในภาษาพูดอาตาชิอาตาชินะคะถ้าพูดช้าๆอาตาชิแล้วถ้าคำว่าอานาตะแปลว่าคุณ ในภาษาพูดจะพูดว่าอันตะ ส่วนใหญ่จะได้ยินคุณผู้ชายพูดนะคะ ผู้ชายจะเป็นภาษาผู้ชาย แต่คุณผู้หญิงควรจะรู้ไว้ค่ะ เวลาเขาคุยเขาพูดมา อ๋อ มันมาจากต้นตอคำว่าอานาตะเดี๋ยวดูโพยทำไฟล์ไว้แล้วคำว่าขอโทษすみませんแต่เราจะได้ยินว่าすいませんนี่ก็จะเป็นคำที่ผู้ชายพูดอีกเหมือนกัน ผู้หญิงพูดไหม ไม่ค่อยนะคะ จะเป็นคำที่พนักงานอารุไบโตะนะคะ พนักงานทำงานพาร์ทไทม์อารุไบโตะในร้านอาหารหรือตามสถานที่งานบริการต่างๆนะคะ เขาจะพูดเนาะすいませんภาษาผู้ชายซะมากกว่าถัดมาโคโนอิดะก็แปลว่าเมื่อไม่นานมานี้ แล้วถ้าในภาษาพูดก็คือจะพูดว่าโคไนดะโคนะอิแล้วก็ดะโคไนดะถัดมากลุ่มที่2นะคะ ก็เป็นกลุ่มคำที่เติมจีใจซึวรรคท้ายเนาะทาจิซึเทโทนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นการลดเสียงให้มันสั้นลง โดยมีคำตัดทอนตรงกลางคือคำตัวอักษรซึนะคะ มาดูกันเลยค่ะโดจิระแปลว่าอันไหนในกรณีที่ต้องเลือกของระหว่างสองสิ่งนะคะ ก็จะลดทอนเหลือเป็นโดจิใช้ในภาษาพูด ถัดมาค่ะโคจิระก็จะพูดว่าอาจิก็จะแปลว่าตรงนี้โซจิระตรงโน้น ก็จะลดสั้นลงมาเหลือเป็นโซจิถัดมาค่ะคำว่าอาจิระตรงโน้น ก็จะลดทอนลงเหลือพูดว่าอาจินะเป็นไง นึกตามนึกตามนะ ได้ยินบ่อยใช่ไหมคำว่าโดโคกะแปลว่าที่ไหน สักที่ไม่ได้ระบุว่าที่ไหน ที่ไหนก็ได้อะก็จะพูดเหลือสั้นเป็นโดกะ คำนี้ได้ยินบ่อยแน่ ถัดมาคำว่าโตเตโมแปลว่ามาก แต่ถ้าในภาษาพูดนะคะ ก็จะเห็นในนิทานเด็กบ้าง ในอนิเมะบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะพูดว่าโทแล้วก็จีไซซึแล้วก็เทแล้วก็โมนะคะโทเตโมนะคะ ถัดมาซุโกคุแปลว่ามากอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้คำนี้ผู้ชายภาษาที่คุณผู้ชายเขาจะใช้กันจะมากกว่านะคะ ก็จะพูดสั้นลงมาโดยเติมจีไซซึนะคะ หลังคำตัวอักษรซุก็จะเป็นซุโกคุให้เป็นไงบ้างคะคำภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในบทสนทนาเนี่ยมันแตกต่างจากในภาษาเขียน ฉะนั้นการที่เราอยากจะสนทนาให้เข้าใจแก่นแท้ของความเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็คุยแบบให้มันเหมือนคนญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น เราก็จะต้องเลียนแบบคนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนในภาษาเขียนเราก็จำเป็นจะต้องเรียนคือเรียนหลากหลายให้มันมีความรู้ทุกอย่างรอบด้าน แล้วก็โฟกัสไปทีละเรื่อง แล้วเราก็ฝึกทีละขั้นทีละตอนนะคะ ยังไงทุกคนสามารถพูดอ่านออกเขียนภาษาญี่ปุ่นได้แน่นอน ถ้าคุณไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะคะ ฝึกทุกวันแล้วคุณจะเป็นคนคนใหม่ที่สามารถสื่อสารฟังพูดอ่านเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ